ด้วยนะคะ และที่สำคัญได้เป็นโฟร์วินนะคะ เข้าป่าเข้าสวนลุยห้าเกียร์เครื่องยนต์ สองจุดห้า นะคะ คันนี้นะคะบอกเลย นานๆจะมีเข้ามาสักคันนะคะกันนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นโลโก้วิสี่คูณสี่นะคะ ตัวด้านหลังให้แล้วนะคะ ที่ทรงพลรวมยนต์รถกระบะโฟร์วินเข้าแล้วนะคะ คันนี้เลยค่ะ Toyota Vigo สองจุดห้า นะคะ รถปี สองพันสิบสอง นะคะ Vigo Champ โฟร์ Win นะคะสำหรับใครที่ตามหารถรุ่นนี้อยู่นะคะ นานๆทีจะมีเข้ามาคัน ทรงพลรวมยนต์จัดให้แล้วค่ะ Toyota Vigo Champ ตัวนี้นะคะ กระจังหน้าแบบโครเมียมนะคะ คันนี้ได้รถเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ได้รถสีทองนะคะ สีบรอนซ์เงินสีทองนะคะ จะเรียกสีอะไรก็แล้วแต่นะคะ ตัวนี้มีจมูกเป็นตัวเทอร์โบมีมาให้แบบนี้เลยนะคะ ด้านข้างนะคะก็จะเป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะคะ ตัวนี้แม็กใหม่ยางใหม่มีมาให้นะคะ ซุ้มโป่งล้อออปชั่นของเขาก็ยังคงเดิมอยู่นะคะ สวยๆเลยนะคะ คันนี้บอกเลยนะคะ ได้เป็น Hilux นะคะ ตัว วี เอ็น Turbo นะคะ กระจกมองข้างแบบโครเมียมและไฟเลี้ยวมีมาให้แบบนี้นะคะ กันสาดมีมาให้พร้อมฟิล์มกรองแสงมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้ก็จะได้เป็น cab เปิดได้ด้วยนะคะ และที่สำคัญได้เป็นโฟร์วินนะคะ เข้าป่าเข้าสวนลุยสวนได้เลยนะคะสำหรับใครที่ตามหารถ Vigo Champ นะคะ ได้เป็นตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้ตัวนี้ก็จะเป็นโลโก้วิสี่คูณสี่นะคะ ตัวด้านหลังก็จะเป็นอ่าฝามือจับก็เป็นแบบโครเมียมพร้อมอ่าตัวนี้ก็เป็นไฟเบรกนะคะ ทุกอย่างก็จะได้เดิมๆเลยนะคะอ่าสำหรับใครที่มองหารถเข้าไร่เข้าสวนนะคะ สมรรถนะดีเยี่ยมนะคะ นานๆจะมีเข้ามาสักคันนะคะ ต้องเป็นคันนี้เลยนะจ๊ะอ่าเดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างนะคะ ตัวภายในคันนี้นะคะ ก็จะได้เป็นกระจกไฟฟ้า central lock มีมาให้นะคะพวงมาลัย power กระจกไฟฟ้านะคะ กระจกมองข้างพับไฟฟ้าได้ภายในก็จะเดิมๆนะคะคันนี้ก็ออปชั่นไม่มีอะไรมากนะคะ เกียร์ธรรมดา ห้า เกียร์เครื่องยนต์ สองจุดห้า นะคะ คันนี้นะคะบอกเลยนานๆจะมีเข้ามาสักคันนะคะ แต่ที่ทรงพลรวมยนต์จัดมาให้แล้วนะคะสำหรับใครที่มองหา Vigo Champ นะคะ โฟร์ Win นะคะ ได้เป็นรถปี สองพันสิบสอง นะคะ คันนี้ผ่อนเพียงแค่เดือนละ เจ็ดพัน บาทตลอดสัญญานะคะ ได้เป็น Vigo Champ สองจุดห้า นะคะ โฟร์ Win เครื่องยนต์ สองจุดห้า ปี สองพันสิบสอง นะคะสำหรับใครที่มองหาก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ทรงพลรวมยนต์ศูนย์รวมรถกระบะมือสองในจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ออกง่ายได้ทุกอาชีพนะคะ เพียงแค่ลูกค้ามีประวัติมีสินเชื่อนะคะผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนมอเตอร์ไซค์นะคะ เกินหนึ่งปีขึ้นไปก็ออกรถได้ง่ายแล้วที่ทรงพลรวมยนต์นะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ วันนี้พี่ฝนก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันรถรีวิวรถสวยๆคันหน้านะคะ วันนี้ฝนขอลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ